ว่าเอิ่มสัปดาห์นี้ไม่ได้มา แต่ก็ยังพาไปเที่ยววัดไก่มีลิงอยู่นะคะ
นะ
อืม
นะสนุกไหมน้องก้าได้ดูรายการยัง
โอ้โหได้ดูครับผมสนุกครับวัดไก่มีลิงเห็นพี่น้องไปซบลิงด้วย
อ่ามีไปทะเลาะกับลิงเล็กน้อยนิดนึงนะโอเค
โอ้โหอย่างนั้นเลย นะครับพี่น้องขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
นะคะโทรมาทักทายค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆพี่น้องของเรา
ถึงแม้พี่น้องเอ่อตัวไม่อยู่แต่ก็ส่งตัวแทนมาวันนี้
ครับ ส่งตัวแทนอยู่ไหนครับ
<laughs> เอ่อตัวแทนไม่รู้ว่าอันเป็นอันไหนนะครับข้างหน้านี่สามตัวนี้นะครับ
ไม่อยากจะรอ อ่า หลบหลบอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่าก็ใครคิดถึงพี่น้องก็ส่ง
อ่าอ่าหลบอยู่วันนั้น นะครับ
เอส เอ็ม เอส มาแล้วกันนะครับได้รับตัวแทนกลับไปอ่าตอนนี้นะครับสายนี้ไม่นับสายนี้ไม่นับนะครับผมเหลืออีกสองสายอ่าโทรเข้ามาแล้วกันตอนนี้กลับไปที่กาแฟเซเลเน่ก่อน
ไม่นับไม่นับนะครับ นะครับ อืมนะครับก็ครั้งต่อเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าเราเป็นสุดยอดกาแฟที่ลดน้ำหนักได้มากกว่า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อ่าสายที่สามนะครับ
มาแล้วมาเร็วมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
จันทิมาค่ะ
คุณจันทิมานะครับ
คุณกันที่มา
ค่ะ
คุณจันทิมาขอหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับ
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า
หกหกสอง
หก หก สองครับ
หกสี่เก้าแปด
หก สี่ เก้า แปดคุณจันทิมาเคยลองสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนเจอร์โนวาไปหรือยังครับ
ค่ะ ยังค่ะ แต่สนใจกาแฟอยู่นะคะ
อ๋อสนใจกาแฟที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในตอนนี้นะครับตอนนี้มี
อ่านะครับ
ใช่ค่ะ
ปัญหาเรื่องของน้ำหนักหรือว่ารูปร่างหรือเปล่าฮะ
น้ำน้ำหนักก็ไม่ถึงกับอ้วนอะนะคะ แต่แต่ต้องการกินเหมือนกาแฟแบบเพื่อสุขภาพนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมดี
อืม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือใช้ดี
ใช่ครับต้องบอกว่านอกจากลดน้ำหนักแล้วนะครับคุณจันทิมายังช่วยเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดนะครับคนเป็นโรคเบา
อืม
ค่ะ
หวานเนี่ยสามารถทานได้นะครับแล้วก็เป็นโรคหัวใจก็ทานได้นะครับเพราะว่ามีคาเฟอีนน้อยมากนะครับ
เป็นโรคเบาหวานทานได้ อ๋อ ครับผมนะฮะดีเลยดีเลยครับผมคุณจันทิมาอยู่จังหวัดอะไรครับ
อืม อยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
อยู่กรุงเทพอ๋อใกล้ๆนะครับ
ออกกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ไม่ไกลมากยังไงวันนี้คุณจันทิมาเป็นสมาชิกกับ Nature Nova แล้วสนใจก็ลองซื้อกาแฟเซเลเน่ไปทานดูแล้วกัน
อ่าใช่นะครับ
นะครับราคาพิเศษจริงๆนะครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่กล่องร้านราคาสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ
ค่ะ
โอ้ราคา
แต่คือตอนนี้เรามี
ค่ะ
พิเศษมาก
โปรโมชั่นให้คุณจันทิมานะครับอยู่ที่สี่กล่องแถมอีกหนึ่งกล่องทันทีนะครับ
สี่กล่องแถมอีกหนึ่งกล่อง
เฉพาะในรายการทางสุฝันนี้นะครับ
อ๋อถ้าสนใจยังไงก็ลองบอกทีม
ค่ะ
อืม
งานละกันเดี๋ยวทีมงานโทรกลับไปนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งสายนะอีกหนึ่งสายเท่านั้นนะครับอย่าลืมโทรมาแล้วกันสายสุดท้ายมีสอบถามมานะครับทาง เอส เอ็ม เอส บอกว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ฝ้าด้วยหรือเปล่าคะ
แกฟ้า อ๋อมีครับอย่างที่ผมบอกว่า Nature Nova เรานั้นมีสินค้าครบทุกการใช้ชีวิตประจำวันนะครับแก้ฝ้าก็มีเป็นตัวสินค้าอยู่ในกลุ่มของ
ทุกอย่างเลยครบครัน
Bio Beauty นะครับก็เป็นตัว
อ๋อครับ
Medicure
อ๋อ
นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของแก้ฝ้า ใช้เดือนหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าฝ้าที่อยู่ตามบนใบหน้าเนี่ยลดลงไปเยอะมาก
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะ
เป็นแบบทาหรือว่าแบบ
เป็นแบบทาครับ
อ๋อ
นะครับทาตอนเช้านะครับก่อนนอนตัวนี้จะบอกว่าเป็นครีมที่ดีมากคัดสรรจากวัตถุดิบจากต่างประเทศ
นะฮะ ครับผม
นะครับ
ลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ เนเจอร์โนวา ดอท คอม นะครับอตอนนี้มีสายที่สี่สายสุดท้ายมาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อเบนซ์ค่ะ
คุณคุณมิ้นท์เหรอครับ
เบนซ์ค่ะ
คุณเบนซ์อ๋อโหดูท่าจะรวยนะ
คุณเบนซ์นะครับ
ค่ะ
ครับคุณเบนซ์
คือจะสอบถามนะคะว่ากาแฟเนี่ยแบบ
ครับ
ช่วยให้ผอมได้ไหมคะ
กาแฟช่วยให้ผอมได้ไหมตอบก็คือ
โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดครับอันนี้ช่วยได้เรื่องของลดน้ำหนักแล้วก็สลายพวกไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอรอลได้หมดเลยนะครับ
นี่ ครับผม
ช่วยผอมได้
ทานทานประมาณสักกี่กล่องเราถึงจะรู้ว่าน้ำหนักเราลดลงนะคะ
ทานทานกี่กล่อง
อ่าตรงนี้นะครับโปรตีนเนี่ยกล่องหนึ่งมีสิบซองนะครับสิบ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ซองเนี่ยนะครับโปรตีนเนี่ยควรทานวันละสองซอง
อืม
นะ
วันละสองซองเลยเหรอคะเช้าเย็นเหรอคะ
ใช่ครับถ้าเกิดคุณเบน ใช่ครับถ้าเกิดคุณเบนเนี่ยเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะครับทานได้ไม่เกินวันละสี่ซอง
ทานประจำ อ๋อ
นะครับแต่คือจริงๆอ่ะอยากแนะนำว่าวันละสองซองก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
น่าจะกำลังดีนะครับปราศจากน้ำตาลด้วยนะครับคุณเบนซ์ขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับ
ใช่นะครับ นะฮะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
แปดหกแปดหก
แปดหกแปดหก
เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะก็ยังไงก็เป็นสมาชิกกับ Nature Nova แล้วนะครับสนใจก็
เนเจอร์โนวาเรานะครับ
ค่ะ
ลองซื้อไปทานดูแล้วกัน
ค่ะสนใจค่ะ
ครับผมได้ผลดีไม่ดีอย่างไรก็โทรบอกกันนะครับส่ง
<laughs> นะครับ
เอส เอ็ม เอส มาบอกก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมคุณเบนซ์อยู่จังหวัดอะไรครับ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะครับใกล้ๆแค่นี้
อ๋ออยู่ใกล้ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
รับไปเลยนะครับกระปุกออมสินเสื้อโปโลด้วยนะครับ
รับตัวแทนพี่น้องไปแล้วนะครับวันนี้
โอ้ อีกแล้วพี่น้องคงจามแล้วตอนนี้
นะฮะ
<laughs> จามอยู่แน่ๆนะครับอ่ะตอนนี้มาเน้นย้ำเรื่องของกาแฟเซเลเน่กันต่อดีกว่านะครับที่บอกว่าเป็นสินค้าที่ดีมากๆบอกว่ามีเป็นหนึ่งเดียวเลยที่เรามี
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเรากล้าการันตีเรื่องของวัตถุดิบนะครับที่เป็นหนึ่งเดียวนะครับที่เรานำเข้ามาจากทางประเทศฝรั่งเศสนั่นคือสาหร่ายสีน้ำตาล
คือเรื่องของ อ๋อ ครับ
ไอ ดี แอลจี
อืม
นะครับเป็นตัวเดียวแห่งเดียวที่เนเจอร์โนวาได้ลิขสิทธิ์มานะครับตัวนี้เนี่ยเขามีผลวิจัยมาแล้วว่ามันสามารถเผาผลาญไขมันทั้งคอเลสเตอรอลทั้งไตรกลีเซอรอลได้มากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะฮะ ครับ โอ้เหรอฮะ โอ้โห
นะครับนอกจากเผาผลาญไขมันแล้วสาหร่ายสีน้ำตาลยังมีพวกแร่ธาตุค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
มันจะเป็นพวกแร่ธาตุ สังกะสีนะครับเป็นในส่วนของศัพท์ทางการแพทย์นะฮะ
ฮะ
แล้วก็มีในส่วนของไอโอดีนนะครับไอโอดีนของสาหร่ายสีน้ำตาลเนี่ยยังช่วยป้องกันเรื่องคอยพอกได้ด้วย
ไอโอดีน โอ้โหดีมากเลยนะครับคือได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการลดแบบว่าลดความอ้วนด้วยนะครับ
ถึงว่าเป็นสุดยอดกาแฟ ลดความอ้วน นะครับยังดูแลเรื่องของสุขภาพภายในร่างกายด้วย
โอ้โหดีมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่บอกว่ามีเรื่องของน้ำตาลใช่ไหมฮะเป็นเบาหวานก็ทานได้
นะครับ อ่าใช่ครับ คนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะครับเพราะว่าจะมีสารสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่วเนี่ยนะครับหรือว่ากระบองเพชรจะเข้าไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
อืม ครับ ครับผม
นะครับ
ณตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็โปรโมชั่นวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ถ้าราคาปกตินะครับอยู่ที่สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบใช่ไหมครับ
นะครับ แต่เกิดเป็นราคาสมาชิกนะครับที่เมื่อกี้มีท่านผู้ชมสมัครมาแล้วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท
อ๋อหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วก็วันนี้ซื้อสี่กล่อง
นะครับ ใช่ แถมอีกหนึ่งกล่องทันทีครับ
ซื้อสี่กล่องแถมอีกหนึ่งกล่องด้วยนะครับสนใจ
ใช่ครับถือว่าคุ้มมากนะครับตรงนี้
นะครับผมก็ดีเลยนะครับนอกจากว่ากาแฟเซเลเน่แล้วนะครับมีผลิตภัณฑ์อื่นไหมครับที่เมื่อกี้มีสอบถามมาว่านอกจากมีแก้ฝ้าแล้วอาจจะมีหลายท่านแบบเอ้ยสงสัยอยากจะรู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกหรือเปล่า
อ๋อมีครับก็ในส่วนของตัวสินค้า Nature Nova ของเรานะครับมีอยู่แปดกลุ่มด้วยกัน
ครับ อ๋
นะครับที่เป็นกลุ่มของสปาก็มี
สปาใช่ไหมฮะ
นะครับกลุ่มของดูแลผิวพรรณร่างกายนะครับ
เราเคยได้นำไฟบีท็อกใช่ไหมครับไปแล้วกดสีเขียวๆ
อ่าใช่ครับ นะฮะไฟบิท็อกคราวนี้ว่าเดี๋ยวผมขอนำกาเซงโกก่อนตอนนี้กาเซงโกเรามีสามโปรโมชั่นใหญ่ๆจัดแพ็กเกจมาเลยนะครับ
อันนี้ไป อ๋อ โอ้โหได้เลยครับ นะฮะ
แพ็กเกจแรกคือกาเซงโกนะครับปกติเนี่ยราคาที่กล่องละ หนึ่งพันสามร้อย บาทราคาสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้ซื้อกาเซงโกสองกล่อง
ครับ สองกล่อง
นะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ
นะค้รับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสองกล่องนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับรายการทางสู่ฝันเรายังมอบตัวไฟบีท็อกสุดยอดการล้างสารพิษ
ครับ หม้อไฟบีท็อกให้อีก
ให้อีกหนึ่งกระปุกทันที
อือหือ
นะครับกับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
คุ้มค่ามากๆนะครับผม
คุ้มค่ามากนะฮะแล้วก็ยังมีอีกสองโปรโมชั่น
ก็ ครับ อ่ะได้ครับ
นะครับก็คือว่าซื้อกาเซนโกครบสามกล่อง
ครบสามกล่อง
เราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที
โอ้โหคือซื้อสามกล่องเนี่ยแถมกาเซนโกอีกหนึ่งกล่องไปเลย
ถูกต้องฮะ
ราคาพิเศษด้วย
ราคาพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถซื้อห้ากล่องก็ยังแถมฟรีให้อีกสองกล่อง
โอ้โหครับ ห้ากล่องแถมอีกสองกล่อง
ใช่ครับ
ราคาพิเศษอีกนะครับผมซึ่งถ้าใครที่เป็นสมาชิกกับ
ใช่ครับ
Nature Nova อยู่แล้วนะครับในเรื่องของแบบว่า เอ่อ พี วี ต่างๆก็ขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือจะมีประกันอุบัติเหตุด้วย
นะฮะ ใช่ครับนอกจากซื้อสินค้าแล้วนะครับได้ได้เรื่องของการดูแลสุขภาพภายในร่างกายเนี่ยยังมีเรื่องของประกันอุบัติเหตุอีก
ครับ ครับ
หนึ่งแสน บาท
โอ้โหมอบให้
ที่ทางเนเจอร์โนวามอบให้กับทุกๆท่าน
นะครับ
ถือว่าคุ้มครองทั้งภายในและภายนอกเลย
ดีฮะ
นะฮะนี่คือสุดยอดแล้วกับสินค้าเนเจอร์โนวาของเรานะครับ
นะครับผมมีสอบถามมานะครับว่าสนใจอยากเป็นสมาชิกเนี่ยต้องไปสมัครที่ไหนเหรอคะ
อืม
ง่ายๆเลย
นะครับเบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับสนใจสมัครสมาชิกก็ศูนย์สองนะครับห้าสามศูนย์
ครับ ขึ้นหน้าจอนะครับ
สี่เก้าศูนย์ศูนย์
ครับผม
นะครับหรือที่เบอร์ศูนย์แปดห้า
เบอร์โทรศัพท์
สามหกแปด สี่สี่หนึ่งหนึ่ง
ครับผมหรือว่าอยากจะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับบอกว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่แบบว่าเอ้ยอยากจะเห็นราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นยังไงนะครับ
นะครับสมัครได้เลย
nature nova dot com ด้วย
นะครับ
ง่ายๆเลยนะครับเอาตอนนี้มีโปรโมชั่นอื่นอีกไหมครับนอกจากว่ากาแฟกาเซนโกแล้ว
อ่ามีครับ
ต่อด้วยเลยก็คือ
ก็ตามด้วยไฟบิท็อกนะครับตัวไฟบิท็อกข้างหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสุดยอดการล้างสารพิษ
อ่า ครับ ฟาบิท็อกก็คือสีเขียวๆอันนี้นะฮะ
อ่าใช่ตัวนี้เลยครับ นะที่เป็นสุดยอดของการล้างสารพิษเพราะว่านอกจากล้างสารพิษภายในร่างกายแล้วยังช่วยเรื่องของการป้องกันมะเร็งในกระเพาะอาหารแล้วก็มะเร็งในลำไส้ใหญ่
อืมฮะ
นะครับแล้วก็ยังลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับตัวไฟบิท็อก
ตัวไฟบีท็อกนี้นะฮะ
ใช่ครับกับราคาปกติ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาท
ครับ
วันนี้เนเจอร์โนวาเราไม่ขายนะครับขอมอบเป็นของขวัญให้กับรายการทางสู่ฝัน
โอ้
ราคาเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หกร้อยเก้าสิบเก้า
นะครับ
พิเศษมากๆเลยนะครับอันนี้ต้องสอบถามนะครับว่าไฟบีท็อกนี่มีวิธีการรับประทานอย่างไรบ้าง
ถูกต้องครับ ไฟบิท็อกนะครับการรับประทานง่ายมากนะครับก็
ครับ
ใช้น้ำหนึ่งแก้วนะครับแต่น้ำเนี่ยต้องขอเน้นว่าเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิที่คงที่ไม่เย็นมากไปไม่ร้อนเกินไป
ก็คือ อุณหภูมิห้องได้ไหมฮะ
อ่าได้ครับเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง
น้ำปกติธรรมดาครับ
นะครับก็น้ำหนึ่งแก้วกับเขาเรียกว่าในไฟบิท็อกเนี่ยจะมีช้อนตวง
อ๋อ
สองช้อนสองช้อนตวงนะครับแล้วก็คนให้ละลายแค่นั้นเอง
ฮะ อ๋อก็แล้วก็ทานทานยังไงครับตอนเช้า
นะครับ เป็นการดื่มคือทานตอนเช้ากับตอนเย็นได้
ก็คือหลังอาหารหรือว่าทานปกติเลย
นะครับ อ่าทานก่อนอาหารก็ได้ครับหรือหลังอาหารก็ได้ตัวนี้
ได้หมดเลยใช่ไหมฮะคือตอนเช้ากับตอนตอนเย็น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อง่ายๆนะครับ
นะฮะถือว่าเป็นสุดยอดของการล้างสารพิษเลยนะครับเพราะว่าปกติสินค้าทั่วไปเนี่ยก็จะเน้นแค่ล้างสารพิษอย่างเดียวนะครับแต่เราดูแลเรื่องของการลดน้ำตาลด้วยคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานได้ดีเลย
นะฮะ อืม ครับแล้วอย่างนี้อาจจะมีหลายท่านสงสัยนะครับว่าการล้างสารพิษแบบทานเข้าไปเนี่ยจะเห็นผลออกมายังไงคืออาจจะขับถ่ายง่ายขึ้นไหมหรือว่าจะ
นะครับ อ่าใช่ครับเพราะว่าตัวไฟเบอร์ทอกนี้จะมีตัวไฟเบอร์ใยอาหารแล้วก็พวกสารสกัดจากว่านหางจระเข้
อ๋อ อืมครับ
นะครับพวกนี้เนี่ยหลังจากมีการล้างสารพิษแล้วจะออกในรูปในรูปแบบของการขับถ่าย
โอ้
นะครับจะเห็นได้ชัดเลยตัวนี้